สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็ลงทำโรงเรียนอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เทคานพี่น้องเอ้ยว่านี่ เทเสา
สำบายดีพี่น้อง
โอ้ยังกงโป่งอยู่ว่างนะ
ฮะ
เทคานเขานะ
กุ้งกับปีบเขา เฮ็ดเวียกรวมคือเก่า เป็นแล้วพู้นแหละ
อยู่โรงเรียนคือเก่าพี่น้องเอ้ย
แล้วอันเห็นแล้วแบะ
บ่เห็นเลย
มันไปน้ำอยู่น้ำเขา
ยันมาก็ตายไปจัง
ใหญ่แบะใหญ่หรือแบะน้อย
แม่ใหญ่แม่แม่
ตอกอันนี้ก็ยังบกขามึงนั่นน่ะ โอ้ย
พยาบาลนี่เป็นทุกอย่างนะได้พี่น้องเอ้ยพยาบาลนี่ได้
บ่ได้บ่ได้
อ๋ออีบ่ นี่
เออ เออนั่นแหละล็อกไว้ก่อน พอดีเลย โอ้คำติด
หักแทะไปกองไม้แท้
เออ
โอ้ย
เป็นหนอง
อาส่วนไว้ก่อน <laughs> สิถมบอนมันอัน น้ำไหลพี่น้องเอ้ย สาดินถมก่อนเนาะ ถมในคลองมันในหยังมัน บ่อนเสาบ่อนที่มันเป็นปล่อง บ่ให้ปูนไหลออกได้ค่ะ จะไปเบิ่งข้างนั้นเนาะว่าเฮ็ดหยังนี่ โอ้ยเฮ็ดร่องคักอยู่เลย พู้นสิถมร่องอีกพี่น้อง ตัวนั้นก็กระเริงเยิงอยู่ เดี๋ยวให้เพิ่นเฮ็ดเอาแป้นเอาหยังใส่ก่อนจั่งถม พี่น้องกระเริงเยิงอยู่ว่านี่นะ เป็นรูเป็นรูบักใหญ่ๆเลย
โอ้ย
อันนี้คือการพอดินมันบ่เสมอเดะมันก็เลย เราเทคานสูงแหน่ ก็เลยต้องเฮ็ดสูงๆแบบนี้
เอารถทั้งที่ไปเอา ปูนนี่มาจากก่อนนี่จะมา มาเดี๋ยวจัดการโลดทุกตัวนะ นี่มันแล้วตัวเท่านี่ตัวนี้
อันนี้ค่าหักไม้ตัวนี้เนาะพี่น้อง ไปเช่ามาข้างนั้นก่อน จั่งสิกลับมาถมทางนี้
เมื่อวานนี่สี่สิบสองคือกัน สี่สิบสองคนยิงสาว สี่สิบสองคือเก่า
อืม
เอาอะ
เอ้ยเอ็งมีสวดอยู่เฮ้ย <laughs> จากมันนี่ถือลายมันนี่ <laughs> เขาว่าส่วนมาถมขี้ดินข้างเด้ถมอันหยังเกาะ แม่แบบมานั่น ก็เลยถือส่วนมานำถือเสียมมาแหน่มื้อนี้ <laughs> ขุดร่องพี่น้องเอ้ยเทคาน เฮ้ยหางไม้คือสิลายนะวันนี้นะเฮ้ย ลายปะโท
ที่สุดก็ได้
ตัวนี้
บอยบนเพื่อนกวนมัน
ว่าวันจันทร์วันคานวันคานวันพุธ พอคอนหรือมันวันเสาร์
สามสี่ เยี่ยมเจ้าไว้ยัง
สามมื้อ สามมื้อบอกเก่า สี่มื้อ
ไอ้บ่เสียมนี่ <laughs> บ่คากตัวนี้บ่ได้ถือเสียมตัวคากมา
ตัวบอกหักตัวบอกหักอะไรตัวบอกหักนะ
ฮะ
แต่ถือตัวมันหักมากว่า
ตัวมันคากหาบ่เห็น
เสื่องหัก
<laughs> ตัวมันคากหาบ่เห็นมันจะเช้าไว้ใส่ก็เลยเอาตัวบ่คากมามื้อนี้ ไปเบิ่งลูกสาวเขากันพี่น้อง
เออกูเตรียมอยู่แล้ว
เมื่อวานนี้คนอันน่ะวาน ซอยเพิ่น จน เพิ่นอันนั้นแล้วไม้เพิ่นกือไปใส่เบิดเนาะ เอาไปถมถ่านเบิดบ่วะ <laughs> ลูกสาวคอยพี่น้อง
ก็มันดู
สมดุ เลิศ ปูน ขยันขันแข็งมากเลยค่ะ ต้องการผัวด่วนค่ะพี่น้องคะมาซอยเวียก ได้ผัวไก่ผัวมาเฮ็ดเวียก เนาะ ขุดร่องเทเสาโอเทคาน ป๊าดเพื่อสิได้อย่างหนึ่งเนาะ ความสามัคคีเป็นบ่อเกิดแห่งความสำเร็จ เลิศค่ะ เขาไปแบกส่วนมาเฮ็ดหยังบัดนี้ มันขุดได้ติ อ้าว อันนี้บ่ได้ขุดบ่แถวนี้นะ หือ
พูดบ่ทันพูด
อาจขุดบ่เลิกบ่จัก
เลิกบ่มันนั่น
รูเสาบ่ได้สูง
บ่บ่บ่ได้เลิกธรรมดาหน่อยนึง
อืม
มันเพี้ยน เอาขี้ขลาด เออ เฮาขี้ขลาดมันมันเพี้ยนคันก็มันอันแซงเฮาอยากไปอยู่
โอ้ยหากไม้เนาะยาย ไปขุดอยู่ไสมันแซงน่ะ
กูจะซี่ โอ้ยบัดนี้ มันบ่มีผู้ขับรถไถเออนวลแล้วอยากไปเขาบ่มีผู้ขับรถไถให้เรา ตอนแรกมันมันบ่ได้ไปมันบ่มีผู้ขับรถ
เซใส่เซละหาบ่
เสร็จแล้วหาน้ำบ่ได้อึด
อือ
นางมวยน่ะไปขุดสองสามเถื่อ
บ้านลูกเขยเจ้าบ่มีติซะยาย
ฮะ
บ้านลูกเขยเจ้าบ่มีติมันแซงน่ะ
คันผู้ใดไปขับรถไถน่ะบอกแน่เราอ่ะ
ขับรถจักรไปก็ได้ แล้วถือกระสอบใหญ่ๆไป
เออได้มาอันมันบ่มีผู้ขี่รถจักรเป็น
อ้าว
นี่แต่อย่างบ่ดีมึงนี่
เนาะอะไรอย่างดีเฮาบุแล้วเว้นเนาะ
จักรแต่มันมาไวไปไวแล้ว
กูกูนี่ใครเนี่ย
เป็น
เออกูไปเลย
ปากปาก
ไปขอยก็บ่มี เดี๋ยวนี้น่ะตายห่าเบิด
โอ้ยหากไม้
ตายไปเลย โอ้ยตายไปขึ้นแล้วไม่ไก่ท้องแม่ไข่ชนะ
สู้ๆเฮ้ยสู้ๆ
เมื่อไก่แล้วจ้า
ฮะโอ้ย
สบายดีพี่น้อง
ไปดีสบายดี
คุกคองอยู่
ป๊าดโถ ป้าข้อยธุรกิจพันล้านเพิ่นมาแล้วพี่น้อง
ไม่แจ๊ะเนี่ย
ยัง
เฮ็ดต้องเฮียนอยู่นี่
ช่วยกันคนละไม้คนละมือ
เอาไปโลดใช่รออยู่เฮียนน่ะ
ขนาดเพิ่นเฮ็ดแบบเทคานทันได้ขุด ขุดแบบ
อืม
มาขุดช่วยเพิ่นก่อน
นั่งเสมอ
ขุดช่วยเพิ่นก่อนหน่อยหนึ่ง
เอื้อ
ต่ออีกพี่น้องเนาะ หากะขุดแล้ว หากะผ่านหากไม้แล้ว อันนี้เพิ่นก็แหย่เหล็กพี่น้องนี่ เพิ่นแหย่เหล็ก อ้าย นั่น เหลือสองเสาไว้ใส่อยู่แค่มันเหงาไม้ทั้งพุ่น มันอย่าโคตรแต่ยาย แหย่เหล็กพี่น้องแหย่แล้วก็แหย่แล้วก็ไผพ่อเฒ่ากี่พลบ่รู้ได้
เออ
เออ
หัวมันยังเอียงมันได้นั่ง
เออ
ลวดอยู่ใช่ว่ามัดต่อ เอาสาวตัวนี้ไป
สาวเอื้อยเอาเสียมข่อยมาให้แหน่
หา
ทางผล
หาหยังเกาะ
เสียมด้ามขดขด
โอ้เดี๋ยวไปหาให้เด้อเฮ้ยเด้อเสียมดำโคตรๆ
เออบ่มีของไผดอกขดที่สุดขดที่สุดบ่มีขดซ้ำแล้วก็ขดม่วนที่สุดขดม่วนสุด
เทคานแล้วพี่น้องฮอดตอนเฮ็ดวาดเนาะอยู่ต่อต่อกันเลย อันนี้ คนบ่หลายก็เลยเฮ็ดต่อบ่ได้โอ๊ยเทคานพี่น้องเอ้ยเนาะได้เวลาเทคานแล้วจ้า เทฮอดไสแล้วสู้ๆเด้อลูกหลานเด้อสู้ๆเด้อ
หลอดยังมาเลย
ไปพูดแน่เจ้านั่นพ่อใหญ่ไปพูดแน่ไปพูดแน่วางเขาตัดไม้พูนวางเขาตัดไม้พูนเด้อ
ตายนี่มันสั่นมันตึกเขาอย่างเดียวนะ
ร้านไทยวะว่าอ้อยร้านไทย
ร้านกูดิ
เอ้าเฮ็ดแม่แบบแล้ว เทแม่แบบทางนี้แล้วมื้ออื่นก็สิเททางพู้นคิดว่าเพราะแบบเราบ่หลายเด้พี่น้องแบบบ่หลายก็เลยเอาทีละข้างเทแบบแล้วก็สิได้อ่าเขาเอิ้นหยังวะเอิ้นก่อเนาะ
ต้นและทางนี้นี่มันติดนี่หมองเสานี่เจ้ามึงงัด
เออ
ล็อกกันไว้นี่
นี่เดี๋ยวของเขามันใหญ่มันตัวรั่ว
นี่มันแน่นตึบเลยนี่ เบิ่ง
ไม่ได้ปองน้อยสำหรับลูกเพื่อนนี่นะบ่ได้กองกูจะมันงัด
ช่วยกันคนละไม้คนละมือพี่น้องเอ้ย
ไม่เขาเลิกนางเอก
สิไปหาเสียมให้เขาก่อนช่วยก็ได้ <laughs> ส่วนเนี่ยเสียมนั้นโอเคเก็บบรรยากาศส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อไปช่วยเพิ่นทางพู้นอีกก่อนเนาะ